เปิดพัดลม ข้าว กินข้าวด้วยกันนะทุกคน อากาศร้อนดีจังเลยนะ นี่ผักต้มที่เหลือจากน้ำพริกเมื่อคืน ลมมันลม ผักต้มแล้วก็นี่เลยแกง มะเขือ ใส่ มะเขือพวงใส่หมูสามชั้น เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวจะปิ้งปลากินกับพริกป่นละลายน้ำปลาแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวกิน เป่าเพื่อ <laughs> เป่าหัวเกินหายไข้ละ สบายดีมาก นี่เป็นไข่ยางมะตูมนะนี่ไข่ยางมะตูมไม่ใช่ไข่ต้มปอกสะเละเลยอันนี้ผักต้นชูรส ผักหวานเพิ่งจะรูดไปเมื่อเช้า รูดผักหวานไปเมื่อเช้าอันนี้ปลาดุกย่างเนี่ยที่กินไว้จากเมื่อคืนนี่แหละ <laughs> แต่เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์ มาทุกคนกินข้าวด้วยกัน อันนี้ ชมทอดไข่กับทอดมันปลา ทีเด็ดเลยคือนี่ครับพริก <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าชอบกินมาก เอาไข่ก่อนไข่ยางมะตูม ต้มไว้3ใบกะจะต้มให้สุกก็ไม่สุกสักที รีบร้อนกินไข่ยางมะตูมก็ได้นะ ลืมเอาดาษทิชชู่มา หมึกกระตอยต้องทอดหรอกมันต้มมาแล้ว <laughs> ไม่ได้ทอดไว้ทอดเย็นนี้ นี่หมึกกระตอย เดี๋ยวมาทานอิ่มเลย <laughs> อิ่มน้ำ ก็พอได้อร่อยอยู่ เพราะว่าหมึกกระตอยเขาต้มมาแล้วสั่งแบบหมึกกระตอยต้มมา แต่เดี๋ยวอ่ะ หายไข้แล้วกินน้ำเย็นได้ <coughs> ไอโชยอ่ะ มาทุกคนกินข้าวด้วยกัน กะจะทำพริกป่นละลายน้ำปลาเดี๋ยวเย็นนี้ดีกว่าเย็นนี้ค่อยทำพริกป่นละลายน้ำปลาแล้วก็ปิ้งปลาดุก นี่จะก่อไฟปิ้งปลาดุกแล้วก็ปิ้งเครื่องในไก่กิน หมักเครื่องในไก่ แล้วก็หมักหมู กระเทียมพริกไทย แล้วก็ หมักปีกไก่ข้าวโพดทำคล้ายๆเหมือนเขาเรียกอะไรคล้ายๆเหมือน อะไรว่าลืม บาร์บีคิวอะไรเงี้ย นี่เลย3ชั้นกับ มะเขือพวงแต่ปกติเป็นคนที่กินผักเก่งมาก สั่งปลาตอมาจากใน อีกเพจนึงอะ แกะเม็ดสตอกิน เป็นคนที่กินผักเก่งมาก ชอบ แล้วก็ชอบกินเผ็ดด้วย ตอนแรกกะจะเอามาผัดกับกุ้งกินสตอ เม็ดไม่สวย แกะกินอย่างนี้นี่แหละ รสชาติคล้ายๆกระถิน เอาอะไรเนี่ย <laughs> เปลือกมัน กินน้ำเก่งมาก มา กินข้าวด้วยกัน ตอนแรกกะจะแกงใส่อกไก่แล้วมีอกไก่อยู่ซื้ออกไก่มา ไว้ย่างกินตอนเย็นนี่หว่า แกงใส่หมูดีกว่า นึ่งข้าวเหนียวกินร้อนๆแซ่บเลย ผักชูรส หนูว่ามันเป็นง่ายอยู่นะ ผักทิ้งก็ขึ้นเต็มไร่หมดอะ รสชาติออกหวานๆ กินข้าวด้วยกันค่ะ ต้นชูรส <coughs> บางคนเรียกต้นชูรส มะเขือพลวงใส่สามชั้น หิวข้าวมาก จริงๆหิวตั้งแต่เช้าแล้วนะ แต่ก็เดินเข้าไปในไร่ก่อน กินกาแฟปุ๊บเข้าไปรูดผักหวานรดน้ำต้นไม้ ใกล้จะเข้าหน้าฝนแต่ฝนก็ยังไม่ตกเลย ก็เลยต้องรดน้ำต้นไม้ก่อน <coughs> ผักบุ้งนา นี่ก็ชะอมในไร่ ผักบุ้งก็ในสระ มานะเก็บ ขยันขยัน กินหมูสามชั้น แกงหมูสามชั้นใส่มะเขือพวง กินผักอย่างเก่งเห็นไหม ตอนนี้ 11 โมง ตอนนี้กินข้าวเช้า เย็นนี้ 6 โมงเย็นเจอกันในไลฟ์ วันนี้หวยออก วันนี้ขออนุญาตถูกหวยนะคะ <laughs> <coughs> กินอาหารให้ครบ5หมู่ ไข่ลวกไข่ลวก ไข่ยางมะตูม ไม่รู้แถวกรุงเทพเขาตลาดกรุงเทพเขามีขายกันหรือเปล่านะ เด็กกรุงเทพไม่รู้จักต้นชูรสอ่ะ ปลาดุกซื้อก็มาไม่ได้ปิ้งเอง เดี๋ยวเย็นนี้แหละเดี๋ยวจะปิ้งเองกินร้อนๆเลย ทำกินกับพริกป่นละลายน้ำปลา นึ่งข้าวเหนียวกินร้อนๆ อร่อยแน่นอน พอมีเวลาช่วงนี้ ไม่อ้วนหรอกกินข้าววันละแค่มื้อสองมื้อเองจะอ้วนได้ไงบางคนกินวัน5-6มื้อยังไม่อยากจะอ้วนเลยบางคนก็กินวันละ3-4มื้อหนูกินเองแค่วันละมื้อสองมื้อเองไม่อ้วน เอามาแล้วเหรอ อืม ไม่มีแกงหมูมะเขือ ผักลวก เห็นแล้วเห็นแล้ว ค่ะ เพิ่งจะหายไข้ เย็นนี้6 โมงเดี๋ยวไลฟ์อีกรอแดดร่มนิดๆก่อน ใครมีเลขเด็ดอะไรบ้างอะ <laughs> แบ่งปันเลขเด็ดกันหน่อยดิ มาสิกินด้วยกัน มากินด้วยกันเร็ว ใครมีเลขเด็ดอะไรบ้างบอกหน่อย <laughs> ค่ะ <laughs> กินวันละ2ช้อนอ้วนเนาะ แล้วแต่บะบุคคลเนาะบางคนเขาก็กินเยอะกินอย่างเยอะดูลูกชายหนูดิกินเยอะมากแต่ไม่อ้วนอ่ะ แต่บางคนบอกว่ากินแค่แบบว่าเหมือนแบบกินแค่แบบผ่านๆอ่ะดมๆอ่ะอ้วนเฉยเลยจริงๆ อยู่ที่เซลล์ร่างกายของคนหรือเปล่าพี่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันลูกชายหนูไม่อ้วนนะกินเก่งอะเที่ยงคืนตีหนึ่งยังกินอยู่เลยอ่ะ47เหรอ <laughs> สวยเหมือนกันนะน่ะ วันนี้จะเบิ้ลไหมวะ <laughs> เลขออกเบิ้ลไหมเนี่ย นี่คุยเรื่องหวยเนี่ยใช่ใช่ไหมเนี่ยวันนี้หวยออกไง มาม่าใช่ไหม <laughs> รู้จะกินชาบู เย็นนี้จะได้กินมาม่าหรือชาบูต้องคอยดูแล้วกัน กินได้นิดเดียวอิ่มมาแล้วข้าวก็แต่ตื่นมาหิวข้าวเลยนะเมื่อเช้าเนี้ย ตื่นมาปุ๊บหิวข้าวปั๊บเลย แต่กินไปนิดเดียวอิ่มเลย อิ่ม มื้อแรกก็อย่างนี้แหละอิ่มไว กินข้าวไม่หมดจานเลย บางวันก็อิ่มช้าช้าบางวันก็อิ่มไว <coughs> เมื่อเช้ากินกาแฟไปแล้วไง วันนี้ขออนุญาตถูกหวยนะทุกคน <laughs> ยังไม่รู้มีเลขอะไรเด็ดเลย ฝันก็ไม่ฝัน อร่อย กินอีกคำอิ่มแล้ว เดี๋ยวอ้วน ชีวิตนี้ยังไม่เคยอ้วนสักทีเลย แล้วก็ไม่อยากอ้วนด้วย <coughs> ยิ่งหาคู่เขาไม่ได้อยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีใครแลมองเลยทีนี้เอง <coughs> แต่กินหมดในจานนี่อิ่มแล้ว ยังไม่ได้เล็งหวยเขาเลยนะ นั่งแบบนี้ชาทิ้งขา ไม่อยากเข้าไปนั่งโต๊ะข้างใน ผู้ชายยังไม่ตื่นเลยเนี่ย อะ <laughs> กินผักชูรสดีกว่า อิ่มแล้วทุกคน อิ่มมาก ข้าวเหลือไปไว้ให้น้องหมาดีกว่า เศษอาหารเหลือก็โยนในสระให้ปลาให้หอยเชอรี่กิน เราก็เอาปลากับหอยเชอรี่มากินได้ แซ่บอิ่มพออิ่มพุงละเดี๋ยวอ้วน เผ็ดเหมือนกัน อิ่มมาก เมื่อย <laughs> อร่อย อิ่ม นั่งกินผักเล่นเหมือนกัน ท่านั่งเลย <laughs> ขากินขา <laughs> อุ้ย ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไปดูที่หวยออกอะไร <laughs> โหนั่งท่านี้เมื่อยมาก ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเด็กๆตื่นมาก็มากินกันเองแหละ <laughs> อิ่ม มื้อเช้ากินได้ไม่เยอะ กินหมึกกระตอยก่อน อร่อยอยู่หมึกกระตอยต้ม แล้วเอาไปทอด ไม่รู้เลยยังไม่แน่ใจเลยพี่ ยังไม่ได้ดูกับเขาเลยว่าจะเล่นเลขอะไรเนี่ย พี่ได้เลขอะไรอ่ะ <laughs> วันนี้หวยออก ชากินขา นั่งท่านี้ ศูนย์หนูก็ว่างั้นแหละ น่าจะมีศูนย์มีหนึ่งเลยพี่ เย็นนี้6 โมงเย็นเราเจอกันใหม่นะคะทุกคน ขากินขาเลย เหน็บกินขา ไปแล้วทุกคน เราไปดูดิว่าจะซื้อเลขอะไรดี 07 ไหม <laughs> โอ้โหหนูไม่ใช่เจ้าแม่ <laughs> หนูจะรู้ไหมนะพี่ถ้าหนูรู้หนูขายบ้านขายรถซื้อแล้วเนี่ย <laughs> แหมพี่ก็ทำเป็นหนูเป็นเจ้าแม่เลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวหนูไปดูก่อนนะว่าหนูจะเล่นเลขอะไรเดี๋ยวเย็นนี้6 โมงเย็นเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายเย็นนี้อย่าลืมเข้าไปคุยกันในไลฟ์ด้วยนะทุกคนไปแล้ว <laughs> ขากินขา <coughs> ค่ะบ๊ายบาย